เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
แผ่นดินพ่อใครจะยอมให้ถอย แค่คำว่าแฟร์คำเดียวของรองนายกอนุทินทำเอาแนวรบชายแดนแทบสะเทือน ท่านเล่นโยนระเบิดลูกเบ้อเร่อกลางวง บอกไทยก็ล้ำแดนเขา เขาก็ล้ำแดนเรา ถ้าจะให้จบก็ต้องถอยกันคนละก้าว ฟังเผินๆ เหมือนจะหล่อ เหมือนจะสันติ แต่เดี๋ยวก่อนพ่อเจ้าประคุณ งานนี้ทหารที่เอาชีวิตเข้าแลก เขาไม่ได้มองแบบนั้นนะสิ พวกเขาคำรามลั่นป่าว่า ไม่มีถอยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ศึกครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดน แต่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรี ระหว่างโต๊ะเจรจากับปลายกระบอกปืนชัดๆ เอาละครับท่านผู้ชม มาเกาะติดสถานการณ์กันให้ดีๆ เรื่องมันเริ่มจากเสียงนุ่มๆ ในห้องแอร์ของเสี่ยหนูอนุทิน ชาญวีรกูล ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ราวกับเป็นทูตสันติภาพ บอกว่าปัญหาคาราคาซังที่ชายแดนเนี่ย มันซับซ้อนนะพี่น้อง ส่วนของเขาที่ล้ำมาก็มี แต่ส่วนที่เราไปล้ำที่เขาก็มี โอ้โห ประโยคนี้ประโยคเดียวทำเอาคนไทยทั้งประเทศหูผึ่ง ท่านรองนายกยังว่าต่ออีกนะ ว่าถ้าจะให้มันแฟร์ๆ win-win ทั้งสองฝ่าย ก็ต้องเล่นตามกติกา ถ้ามันแฟร์ก็ต้องแฟร์ทั้งสองฝ่าย ถ้าตกลงปักปันเขตแดนกันได้เมื่อไหร่ ตรงไหนที่เราล้ำเข้าไป เราก็ต้องถอยกลับมา แล้วรัฐบาลไทยนี่แหละ จะเป็นคนหาที่อยู่ใหม่ให้คนไทยที่ต้องระเหิดกลับมาเอง ฟังดูใจดีไหมล่ะ เหมือนพ่อพระมาโปรด ในทางกลับกัน ฝั่งกัมพูชาก็ต้องทำเหมือนกัน ใครที่ล้ำเข้ามาในแดนเราก็ต้องเก็บเสื่อกลับบ้านไป ท่านบอกว่าถ้าทำแบบนี้ได้นะ ปัญหาความมั่นคงมันจะลดฮวบฮาบลงไปเลย แล้วเราค่อยมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตกันใหม่ เพราะตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนบ้านนะเหรอ เหลือแค่ระดับเลขานุการโทรคุยกันแล้วจ้ะ ทูตใหญ่ๆ เก็บของกลับบ้านกันหมด ฟังดูสวยหรูใช่ไหมครับ เหมือนสูตรสำเร็จสันติภาพโลกเลยทีเดียว แก้ปัญหาง่ายๆ แค่ถอยคนละก้าว แต่ช้าก่อน โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้สวยเหมือนในนิยาย ไอ้คำว่าล้ำเนี่ย มันตีความได้ร้อยแปดร้อยเก้า ที่เราบอกว่าของเรา เขาอาจจะบอกว่าของเขามาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหา แล้วไอ้ที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ เรามั่นใจได้ยังไงว่าเป็นส่วนที่ล้ำเข้าไป หรือมันคือแผ่นดินของเราโดยชอบธรรมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ การพูดแบบนี้มันเหมือนการยอมรับไปกลายๆ ว่า เออ เราก็ผิดเหมือนกัน ซึ่งในเกมการเมืองระหว่างประเทศ การยอมรับแบบนี้มันคือการเสียเปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล มันคือการเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามเอาไปขยายผลบนเวทีโลกได้เลยนะว่า เห็นไหมล่ะ ขนาดรัฐมนตรีของไทยยังยอมรับเองว่ารุกล้ำดินแดน และพี่น้องประชาชนที่เขาทำมาหากินอยู่ตรงนั้นแหละครับ วันดีคืนดีรัฐบาลบอก คุณต้องย้ายนะ เพราะตรงนี้เราล้ำที่เขา หัวอกคนเคยมีบ้านมีที่ดินทำกิน มันจะรู้สึกยังไง มันเหมือนถูกหักหลังกันกลางอากาศชัดๆ แต่ในขณะที่เสียงจากห้องแอร์มันฟังดูนุ่มหูแบบนี้ เสียงจากป่ารกชายแดนมันกลับดังสวนทางมาเลยครับ เสียงของคนที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เอาเลือดเนื้อเข้าแลกเพื่อปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน เหล่าทหารหาญเขามองเกมนี้ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้มองว่านี่คือการแลกเปลี่ยนที่แฟร์ๆ แต่มองว่ามันคือกลลวงที่จะทำให้เราเสียดินแดนไปอย่างถาวร ทำไมพวกเขาถึงคิดแบบนั้น ทำไมพวกเขาถึงประกาศกร้าวว่า ถอยไม่ได้ แม้แต่ก้าวเดียว พาร์ทหน้าเราจะไปฟังเสียงคำรามจากรั้วของชาติกัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาด
เอาละครับ กลับมาเดือดกันต่อ เมื่อกี้เราฟังเสียงหล่อๆจากฝ่ายบริหารไปแล้ว คราวนี้มาฟังเสียงจริง กระสุนจริง จากรั้วของชาติกันบ้าง เมื่อโต๊ะเจรจาบอกให้ถอย แต่สนามรบบอกจะสู้ยิบตา พลโทบุญสิน พาดพาง อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 และที่ปรึกษา ผบ.ทบ. ท่านออกมาพูดเองเลยว่าไอ้เกมที่กัมพูชาเล่นอยู่น่ะเด็กอมมือก็ยังรู้ มันคือสตอรี่ซ้ำซากที่หวังจะฮุบแผ่นดินเรา แล้วทหารไทยที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ ท่านฝากมาบอกดังๆ เลยว่า ภูมะเขือไม่ถอยแน่นอน ทุกที่ที่เราอยู่ไม่ถอย มาขยี้กันต่อเลยครับท่านผู้ชม หลังจากที่แนวคิดแฟร์เกมของท่านอนุทินถูกปล่อยออกมา ก็มีเสียงสะท้อนกลับที่แข็งกร้าว ราวกับหินผาจากฝ่ายความมั่นคงทันที โดยเฉพาะจากนายทหารกระดูกเหล็กอย่างพลโทบุญสิน พาดพาง ผู้ที่คลุกคลีอยู่กับสถานการณ์ชายแดนมาอย่างโชกโชน ท่านพลโทบุญสินมองว่าการจะไปนั่งประชุม JBC หรือ RBC คณะกรรมการชายแดน ในตอนที่สถานการณ์ยังตึงเครียดแบบนี้ มันก็เหมือนไปนั่งจิบกาแฟคุยกันฆ่าเวลา คุยกันไปก็ไม่มีผลอะไร เพราะตราบใดที่ผู้ใหญ่เบอร์หนึ่งของกัมพูชายังไม่มีความจริงใจส่งมาให้เห็น คุยให้ตายยังไงมันก็ไม่จบ นี่คือมุมมองของคนที่เห็นหน้างานจริง ไม่ใช่นั่งเทียนเขียนรายงานในออฟฟิศ แต่จุดที่เดือดที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ท่านพลโทบุญสินได้ฉีกหน้ากากเกมการเมืองของฝั่งกัมพูชาออกมาให้เห็นกันจะๆ กรณีพิพาทสามปราสาทหนึ่งพื้นที่ที่กัมพูชาพยายามจะเคลมเป็นของตัวเองเนี่ย ท่านบอกว่ามันคือสตอรี่ที่จงใจสร้างขึ้นมา เราอยู่มานานแล้ว วันดีคืนดีก็มาบอกว่าเป็นของกัมพูชา ยกกำลังมาก่อเหตุ เห็นภาพไหมครับ มันคือแผนยั่วให้รบ พอเราตอบโต้กลับไป เขาก็จะโวยวายไปทั่วโลกว่าไทยรังแก แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลโลก หวังจะใช้เวทีระหว่างประเทศมาตัดสินให้ตัวเองชนะ เป็นไงล่ะ แผนซ้อนแผน แต่โชคดีที่เรารู้ทัน เพราะเราไม่รับอำนาจศาลโลก พอเราไม่เล่นด้วย เกมของเขาก็เลยไปต่อไม่ได้ มันถึงได้คาราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้ นี่แหละครับที่ท่านบอกว่าเด็กอมมือก็ยังรู้ มันเป็นมุกเก่าที่เอามาเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นการที่เราจะไปเสนอตัวถอยก่อน หรือยอมรับว่าเราก็ล่ำ มันก็เหมือนกับเดินเข้าไปติดกับดักที่เขาวางไว้เองชัดๆ และด้วยเหตุนี้เองจุดยืนของทหารจึงชัดเจนและไม่มีการประนีประนอม ท่านพลโทบุญสินประกาศก้องเลยว่า ถ้าจะกลับไปดีกัน ก็ต้องกลับไปอยู่จุดเดิม ทหารใครเคยอยู่ตรงไหน ก็กลับไปอยู่ตรงนั้น อย่างจุดนี้ทหารไทยเราอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ ไม่มีการถอยอยู่แล้ว และประโยคปิดท้ายที่สะใจคนไทยทั้งประเทศก็คือ ถ้าถอย คุณก็ต้องไปตอบคำถามพี่น้องประชาชนเองก็แล้วกัน นี่คือเสียงจากแผ่นดิน เสียงจากคนที่เอาหลังชนฝา มันคือการตอกย้ำว่า อธิปไตยไม่ใช่สินค้าที่จะเอามาต่อรองกันได้บนโต๊ะเจรจา มันคือสิ่งที่ต้องปกป้องด้วยชีวิตและจิตวิญญาณ ขณะที่นักการเมืองอาจจะมองถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การเปิดด่านค้าขาย แต่สำหรับทหารหาญแล้ว แผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็มีค่ามากกว่าทองคำ เห็นความแตกต่างของมุมมองที่เหมือนอยู่กันคนละโลกหรือยังครับ ฝ่ายหนึ่งใช้หลักรัฐศาสตร์นำ อีกฝ่ายใช้หลักความมั่นคงยืนพื้น แล้วไอ้แผนฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ท่านอนุทินร่างเอาไว้อย่างสวยหรู ทั้งการถอนอาวุธ การเก็บกู้ระเบิด การปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันจะทำได้จริงเหรอ ในเมื่อจุดยืนพื้นฐานยังมองกันไปคนละทางขนาดนี้ พาร์ทหน้าเราจะมาผ่าพิสูจน์แผนสันติภาพที่ว่านี้กันทีละข้อ ว่ามันจะเวิร์กหรือว่าจะเละกันแน่
มาลุยกันต่อให้สุดซอย หลังจากเห็นแล้วว่ามุมมองของรัฐบาลกับทหารมันหนังคนละม้วนขนาดไหน ทีนี้เรามาผ่าดูไส้ในของแผนฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ท่านอนุทินว่าไว้กันดีกว่า ฟังดูแล้วมันช่างงดงาม ทั้งจะถอนอาวุธหนักออกจากชายแดน ทั้งจะช่วยกันเก็บกู้ระเบิด แถมยังจะร่วมมือกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกต่างหาก โอ้โห เหมือนเพื่อนบ้านที่แสนดีจับมือกันทำความดี แต่คำถามคือ นี่มันคือความจริงใจ หรือเป็นแค่ละครฉากใหญ่ที่จัดฉากขึ้นมาเพื่อปูทางไปสู่เป้าหมายอื่นกันแน่ เอาละ มาชำแหละกันทีละเปลาะ เริ่มจากข้อแรกเลย การถอนอาวุธหนัก ตามปฏิญญาที่ลงนามกันไว้เนี่ยบอกว่าทางกัมพูชาต้องเป็นฝ่ายเริ่มถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนก่อน เพราะเขาเป็นฝ่ายที่ละเมิด พอเขาทำแล้ว เราถึงจะทำตาม ท่านอนุทินก็บอกว่า เมื่อคืนเขาก็ทำแล้ว เราก็พร้อมจะถอนของเราเหมือนกัน เพื่อเปิดช่องให้มีการเจรจา ฟังดูแฟร์ดีใช่ไหมครับ เขาถอน เราก็ถอน แต่เดี๋ยวก่อน ในทางปฏิบัติน่ะ ใครจะไปรู้ ใครจะไปนั่งเฝ้าได้ 24 ชั่วโมงว่า อาวุธที่ถอนออกไปน่ะ มันถอนไปจริง หรือแค่ย้ายจากบังเกอร์หน้าไปเก็บไว้ที่บังเกอร์หลัง แล้วถ้าวันดีคืนดีเกิดมีเรื่องขึ้นมาอีก การจะขนอาวุธกลับมาตั้งใหม่น่ะ มันใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงหรอกครับท่านผู้ชม การถอนอาวุธโดยไม่มีกลไกการตรวจสอบที่รัดกุมและเชื่อถือได้ 100% มันก็ไม่ต่างอะไรกับการแสดงลิเกให้ชาวโลกดูเท่านั้นเอง มันคือการสร้างภาพลักษณ์ว่า ฉันรักสันติ แต่ในใจอาจจะซ่อนมีดเอาไว้ข้างหลังก็ได้ ใครจะไปรู้ มาต่อกันที่เรื่องที่ 2 การเก็บกู้ระเบิด อันนี้ยิ่งพีค ตามข้อตกลงเนี่ย ฝ่ายที่จะเข้าไปทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดคือ ฝั่งไทยครับ โดยจะมีทีมผู้สังเกตการณ์จากอาเซียน AOT คอยยืนดูอยู่ห่างๆ และเราก็มีความคาดหวังลมๆแล้งๆว่า ฝ่ายกัมพูชาจะไม่ขัดขวาง เอ้า ไงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ มันเหมือนกับว่ามีคนเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านเรา แล้วเราต้องเป็นคนไปเก็บกวาดทำความสะอาดเอง แถมยังต้องลุ้นอีกว่าไอ้คนทิ้งน่ะ มันจะยอมให้เราเก็บไหม มันใช่เรื่องเหรอครับ พื้นที่ทับซ้อนที่ยังตกลงกันไม่ได้ แต่เราต้องส่งหน่วยเก็บกู้ของเราเข้าไปเสี่ยงชีวิต นี่มันคือการแสดงความจริงใจ หรือคือการโยนภาระและความเสี่ยงมาให้ฝั่งเราเต็มๆกันแน่ และประเด็นสุดท้าย การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์ เรื่องนี้เป็นปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้คนไทยอย่างมหาศาล การที่รัฐบาลจะไปร่วมมือกับกัมพูชาเพื่อทลายแก๊งพวกนี้ เป็นเรื่องที่ดีงามพระราม 8 มากๆ เราทั้งตัดเน็ต ตัดสัญญาณ สืบเส้นทางการเงิน ไล่จับกันเป็นว่าเล่น แต่การเอาเรื่องปราบโจรข้ามชาติมาผูกรวมกับปัญหาเรื่องเขตแดนและอธิปไตยเนี่ย มันดูแปลกๆ ไหมครับ มันเหมือนกับการพยายามเบี่ยงเบนความสนใจหรือเปล่า เหมือนกับว่า โอเค โอเค เรื่องดินแดนที่มันคุยยากๆ พักไว้ก่อน มาคุยเรื่องที่เราเห็นตรงกันอย่างการจับโจรดีกว่า เพื่อสร้างบรรยากาศฉันมิตรแล้วค่อยลากกลับไปคุยเรื่องที่เราเสียเปรียบทีหลังหรือเปล่า การปราบโจรเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้ว ไม่ควรจะเอามาเป็นข้อต่อรองหรือของแถมในการเจรจาเรื่องที่ใหญ่กว่า อย่างเรื่องแผ่นดิน มันคนละเรื่อง คนละสเกลกันโดยสิ้นเชิง สรุปแล้ว ไอ้แผนฟื้นฟูความสัมพันธ์ 3 ข้อนี้ เมื่อมองลึกลงไปในรายละเอียดแล้ว มันเต็มไปด้วยช่องโหว่และคำถามตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้น มันดูเหมือนจะเป็นการดำเนินการฝ่ายเดียวของไทยซะเป็นส่วนใหญ่ โดยหวังพึ่งความจริงใจจากเพื่อนบ้าน ซึ่งในเกมการเมืองระหว่างประเทศคำว่า จริงใจ มันไม่มีอยู่จริง มีแต่ผลประโยชน์แห่งชาติเท่านั้น แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้มันกำลังปูทางไปสู่อะไร คำตอบมันซ่อนอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายที่ท่านอนุทินพูดถึง การเปิดด่าน ใช่เหรอครับ เรื่องเศรษฐกิจ ปากท้อง การค้าขาย แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เรากำลังจะเอาอธิปไตยที่คลุมเครือไปแลกกับเม็ดเงินที่ชัดเจนหรือเปล่า พาร์ทสุดท้ายเราจะมาขยี้ถึงปลายทางของเรื่องนี้ ว่าสุดท้ายแล้วใครกันแน่ที่จะได้ และใครที่จะเสีย
มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่เดิมพันด้วยผืนแผ่นดินไทย เราเห็นภาพชัดแล้วว่าเกมนี้มีผู้เล่นสองขั้วที่คิดต่างกันสุดขอบฟ้า ฝ่ายรัฐบาลที่อยากจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ คลี่คลายความขัดแย้ง เพื่อเป้าหมายปลายทางคือการเปิดด่าน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ กับอีกฝ่ายคือรั้วของชาติที่ประกาศกร้าวว่าไม่ถอยโว้ย ยืนหยัดปกป้องทุกตารางนิ้วด้วยชีวิต แล้วทางออกของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหน จุดสมดุลระหว่างปากท้องกับศักดิ์ศรีมันมีอยู่จริงหรือไม่ ท่านผู้ชมครับ นี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่มันวนกลับมาที่คำถามพื้นฐานที่สุด เราจะเลือกอะไร ท่านอนุทินพูดชัดเจนว่า กระบวนการทั้งหมดที่ว่ามาตั้งแต่ถอนอาวุธยันปราบโจร เมื่อทำสำเร็จความเป็นภัยต่อความมั่นคงลดลง ความสัมพันธ์ทางการทูตดีขึ้น จุดหมายปลายทางสุดท้ายก็คือ การกลับมาในเรื่องของการเปิดด่าน ซึ่งมันก็จะทำให้ความเป็นปกติสุขบังเกิดขึ้น
พูดง่ายๆก็คือ พอความตึงเครียดหมดไป เราก็จะกลับมาค้าขายทำมาหากินกันได้เหมือนเดิม เศรษฐกิจชายแดนก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้ง นี่คือมุมมองของฝ่ายบริหารที่มองว่าเศรษฐกิจคือหัวใจสำคัญ แต่ในอีกมุมหนึ่ง เสียงจากพลโทบุญสินและเหล่าทหารหาญมันคือเสียงที่ตะโกนว่า แล้วอธิปไตยล่ะ การยอมถอยในพื้นที่ที่ยังไม่มีข้อยุติชัดเจน มันคือการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายอย่างยิ่งในอนาคต วันนี้เรายอมถอย1ก้าวเพื่อการค้า วันหน้าเราอาจจะต้องถอยอีก10ก้าวเพื่อสันติภาพจอมปลอมหรือเปล่า ท่านอนุทินบอกว่า การดำเนินการทั้งหมดนี้จะต้องทำอย่างไม่ให้เกียรติภูมิของประเทศเสียไปแน่นอน แต่คำว่าเกียรติภูมิของนักการทูตกับของทหารมันอาจจะตีความกันคนละแบบ เกียรติภูมิของฝ่ายหนึ่งอาจหมายถึงการแก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องใช้กำลัง แต่เกียรติภูมิของอีกฝ่ายอาจหมายถึงไม่ยอมเสียแผ่นดินบรรพบุรุษไปแม้แต่นิ้วเดียว ประเด็นเรื่องใครเป็นฝ่ายรุกรานก็สำคัญ รัฐบาลเองก็ยอมรับว่าประเทศไทยเราสามารถอยู่ในสถานะที่เราต้องเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขได้ เพราะว่าเราเป็นฝ่ายที่ถูกรุกเข้ามา เอาในเมื่อเรารู้ตัวว่าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำแล้วทำไมข้อเสนอของเราถึงต้องมีการถอยของเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยล่ะทำไมเราไม่ยืนหยัดในเงื่อนไขที่ว่า คุณต้องถอยออกไปจากจุดที่คุณรุกล้ำทั้งหมดก่อน แล้วเราถึงจะเริ่มคุยกัน นี่คือคำถามที่ประชาชนมากมายยังคาใจ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันสะท้อนภาพใหญ่ของประเทศไทย ว่าเรากำลังจะวางตำแหน่งตัวเองแบบไหนในเวทีโลก เราจะเป็นชาติที่ยืดหยุ่น ประนีประนอมเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นหลัก หรือเราจะเป็นชาติที่ยึดมั่นในหลักการเรื่องอธิปไตยอย่างแข็งกร้าว แม้จะต้องแลกมาด้วยความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด เสียงปืนที่ชายแดน จะเงียบลงเพราะการจับมือบนโต๊ะเจรจา หรือจะเงียบด้วยเพราะเสียงคำรามของฝ่ายที่เด็ดขาดกว่ากันแน่ รัฐบาลจะสามารถเดินหน้าแผน fair game ที่ดูเหมือนจะต้องยอมเจ็บบ้างเพื่อจบได้หรือไม่ หรือจะต้องเจอแรงต้านจากกำแพงเหล็กของรั้วของชาติ ที่ยืนยันคำเดิมว่า จุดที่เราอยู่เราไม่ถอย เกมนี้ยังไม่จบง่ายๆครับท่านผู้ชม ทุกย่างก้าวต่อจากนี้คืออนาคตและอธิปไตยของพวกเราทุกคน ข่าวลือเรื่องจะเปิดด่านวันที่ 1 พฤศจิกายน ก็ถูกปัดตกไปแล้ว แสดงว่าหนทางยังอีกยาวไกล และมันขึ้นอยู่กับความจริงใจของทุกฝ่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากที่สุดในเกมการเมือง จับตาดูกันต่อไป อย่าได้กระพริบตาเด็ดขาด เพราะนี่คือเรื่องจริงยิ่งกว่าละคร
แล้ว จากขบวนการเล็กๆ ที่แอบทำกันหลบๆ ซ่อนๆ ในตอนนั้น ตอนนี้มันขยายเครือข่ายใหญ่โตระดับ transnational ไปทั่วโลกแล้วครับ โอ้โห มันเจริญก้าวหน้ายิ่งกว่าสตาร์ทอัพยูนิคอร์นอีกนะเนี่ย แล้วชื่อของไอ้พวกอดีตลูกกระจอกเหล่านี้แหละครับ ที่ตอนนี้มันไปโผล่อยู่ในบัญชีดำของสหรัฐอเมริกา และชาติพันธมิตรเรียบร้อยแล้ว เห็นภาพไหมครับ เราปล่อยให้หนูตัวเล็กๆ ในบ้าน เติบโตกลายเป็นก็อดซิลล่าที่พร้อมจะกระทืบเมืองเราให้แหลก เราปล่อยให้แผลเล็กๆ กลายเป็นแผลติดเชื้อเนื้อเน่า ที่กำลังจะทำให้เราต้องถูกตัดขาทิ้งในเวทีโลก มันเกิดอะไรขึ้นในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ทำไมกลไกของรัฐถึงตาบอด หรือแกล้งทำเป็นตาบอด มันมีตออะไรที่ใหญ่เกินกว่าจะขุดหรือเปล่า หรือมีใครบางคนได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตของวงจรอุบาทว์นี้ นี่คือคำถามที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไป และเชื่อเถอะครับ คำตอบมันอาจจะทำให้ใครหลายคนหนาวหนาวร้อนร้อนๆ ไปตามๆ กัน
มาต่อกันเลยครับ จากที่เราทิ้งท้ายไว้ว่าทำไมแก๊งเล็กๆ ถึงกลายเป็นเครือข่ายระดับโลกได้ในเวลาไม่กี่ปี ใครอุ้ม ใครเลี้ยง หรือมีใครคอยให้ท้ายอยู่เบื้องหลัง อาจารย์ปณิธานท่านก็ไม่ได้พูดอ้อมค้อมครับ แต่ท่านจุดระเบิดลูกใหญ่กลางวงสนทนาแหละ ประเด็นที่ว่ามีนักการเมือง 7 คน เข้าไปมีเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด นักการเมืองที่เราเลือกเข้าไปนั่งในสภาผู้ทรงเกียรติ ที่ควรจะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน อาจารย์ท่านบอกเลยว่า ไอ้ข่าวลือที่ได้ยินกันน่ะ มันไม่ใช่แค่ควันนะ แต่มันมีมูลอยู่จริง ที่น่าช็อกกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ ท่านบอกว่ารายชื่อพวกนี้มันอยู่ในมือของหน่วยงานความมั่นคงมาระยะหนึ่งแล้ว โอ้โห พระเจ้าช่วย นี่มันเรื่องระดับช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองชัดๆ ไอ้ผังองค์กรอาชญากรรมที่เราเห็นกันตามข่าว มันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ป้ายผิวน้ำลงไป มันยังมีเครือข่ายที่ซับซ้อน และโยงใยไปถึงผู้มีอำนาจที่เราคาดไม่ถึง ประเด็นนี้มันโคตรจะอันตรายเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องโจรผู้ร้ายธรรมดา แต่มันคือการกัดกินประเทศจากข้างใน มันคือหนอนบ่อนไส้ที่ทำให้โครงสร้างของประเทศเราผุพัง อาจารย์ท่านยังบอกอีกว่า การพาดพิงนักการเมืองระดับสูงๆ เนี่ย มันมีมาเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะในขบวนการค้ายาเสพติด หรือขบวนการค้ามนุษย์ แต่ไอ้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ย มันเป็นเรื่องใหม่ที่ขยายตัวออกมาจากวงจรเก่าๆ เหล่านั้น แล้วทำไมถึงจัดการไม่ได้สักทีล่ะ คำตอบก็คือ การพิสูจน์ทราบมันโคตรจะยาก โดยเฉพาะเส้นทางการเงินครับพี่น้อง เงินมันไม่ได้โอนเข้าบัญชีนักการเมืองคนนั้นตรงๆ หรอกครับ ถ้าโง่ขนาดนั้นก็โดนจับไปนานแล้ว แต่มันจะผ่านการฟอก ผ่านนอมินี ผ่านธุรกิจบังหน้า ผ่านการแปลงเป็นทรัพย์สินต่างๆ เป็นสิบๆ ทอด เส้นทางมันคดเคี้ยวยิ่งกว่างูเลื้อย
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากๆ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆ ท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ